วันนี้ออยอยากพาทุกคนมารู้จักกับบ้านในคอนเซปต์ More is More หลังแรกของเรานั่นคือ The Moon บ้านหลังนี้เป็นคฤหาสน์ สาม ชั้น สไตล์ Modern Classic ที่เราออกแบบภายใต้แนวคิด Symmetry Balance หรือความสมดุลระหว่างสองฝั่ง ซึ่งทำให้บ้านดูโอ่อ่าหรูหรา และสง่างามเหนือกาลเวลา ภายนอกได้รับแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมยุโรปคลาสสิก รายละเอียดงานบัวปูนปั้น และองค์ประกอบต่างๆ ถูกออกแบบอย่างประณีต เพื่อให้บ้านทั้งหลังดูสง่างามแต่ยังร่วมสมัย ภายในเราออกแบบเพื่อครอบครัวใหญ่โดยเฉพาะ มีห้องนอน master สองห้อง ทั้งชั้นบนและชั้นล่าง เพื่อรองรับทุกช่วงวัยในครอบครัว นอกจากนี้ยังมี Party Room และ Golf Simulator Room ที่ทำให้บ้านหลังนี้เสมือน Club House ส่วนตัว โซนหลักของบ้านได้แก่ ห้องนั่งเล่น ห้องรับประทานอาหาร และครัวฝรั่ง ถูกวางตำแหน่งไว้ด้านหลัง เพื่อเปิดมุมมองออกไปยังสวนสไตล์ยุโรป และสระว่ายน้ำโค้งมน ที่ได้แรงบันดาลใจจากพระจันทร์เสี้ยว ส่วนรอบบ้านตกแต่งในสไตล์ยุโรป ผสมผสานองค์ประกอบทางศิลปะ เช่น รูปปั้นหินอ่อน เสาโรมัน และพุ่มไม้ที่จัดแต่งอย่างประณีต ช่วยให้บ้านมีมิติและดูเป็นเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้น สำหรับออยบ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่คฤหาสน์ แต่คือพื้นที่ที่รวมความหรูหราโอ่อ่าเข้ากับความอบอุ่นของครอบครัวได้อย่างสมบูรณ์แบบ นี่คือ More is More The Moon จาก W House ค่ะ